ตรงเนี้ยเขาก็จะบอกระดับสีผมนะว่า ทำเป็นแบบโทนสีสว่างจะได้ประมาณไหน ตัวน้ำยานะคะ Color Developer ห้าสิบมิลลิลิตร ก็จะมีคู่มือบอกไว้ ดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับมิ้งในช่อง Kikujungna สำหรับวันนี้นะคะ มิ้งก็มาทำสีผม ดูสิ เฟดขึ้นไวมาก ขึ้นเร็วมากเลยอะ ทีเนี้ยมิ้งก็ซื้อเจ้าตัวนี้มานะจากวัตสันนะ กล่องละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทหรือหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะ ก็จะใช้เป็นสี ศูนย์หนึ่ง ชื่อว่า Honey Berry นะคะ เป็นของ Wonder Foam ของเกาหลีนะ เป็นแบรนด์เกาหลี แล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็จะบอกระดับสีผมนะว่า ทำเป็นแบบโทนสีสว่างจะได้ประมาณไหน มิ้งคิดว่าสีผมมิ้งก็น่าจะได้ประมาณนี้นะ เพราะว่าดูสิเห็นไหม ผมสีสว่างเนอะก็จะออกเหมือนแบบ น้ำตาลเบอร์รี่หน่อย ตัวน้ำยานะคะ Color Developer ห้าสิบมิลลิลิตร คู่มือนะคะ เขาก็จะมีคู่มือบอกไว้นะว่า ทำอะไรบ้าง step หนึ่งก็คือให้ผสม ตัวนี้ นี่ให้ผสมนะ ผสมเข้าไปที่กับตัวนี้นะคะ conditioner เนี่ยเอาไว้ใช้หลังจากที่ทำลงสีอะไรเงี้ยเสร็จเนาะ แต่ว่ามิ้งจะคุมไว้สองชั้นละกัน เผื่อจะคุมสีดำไว้อีกชั้นหนึ่ง อันนี้มิ้งซื้อมากล่องเดียวนะ เพราะว่าเราได้ตัดแบบเป็นผมสั้นแล้วไง ก็น่าเพียงพอนะกล่องเดียว ข้างนี้เพื่อแบบว่าเราจะได้ ชโลมอีกข้างหนึ่งง่ายๆนะคะ ช่วงนี้แบบว่าดูดิเห็นปะ มันจะมีแก้มอ่ะจะมีรอยแผลเป็นนิดนึงอ่ะ ตอนนี้มิ้งกำลังรักษารอยแผลเป็นใช้ครีมบำรุงทาอยู่นะ แล้วไว้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้า สีผมเขาเฟดอ่ะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบ สีขาวอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเราจะ ชโลมให้ทั่ว แล้วก็จะ หมักผมไว้ประมาณ สี่สิบนาที มันก็จะออกมาเป็นสีแบบอย่างเงี้ย พอผสมกันแล้วมันจะออกมาเป็นสีแบบ ม่วงๆอ่ะ เดี๋ยวจะขอชโลมวันนี้ก่อน คือโฟมจะต่างกับแบบพวกสีนะ โฟมนี่คือเราก็จะสระเหมือนแบบ สระผมได้เลย ส่วนผสมของธรรมชาติพวก oil อะไรเงี้ย อันนี้มิ้งใช้นะแบบ กลิ่นไม่มีเลยนะ กลิ่นแบบ เหมือนกลิ่นแบบธรรมชาติมากกว่า กลิ่นไม่แรงฉุนเลยนะ ตัวนี้กลิ่นไม่ฉุนเออ work work อันนี้ รีบทำแบบไวๆเลยแล้วกัน ขอไม่พูดเยอะแล้วนะ ขอรีบแบบทำไวๆเลย ขอรีบแบบว่าทำไวๆมันจะได้เสร็จเร็วๆ แต่ออกแนวเบอร์รี่เบอร์รี่นะ จะได้ทั่วหัวเนอะ พอเรา หมักไว้ทิ้งไว้สามสิบนาทีแล้วนะแล้วก็ ทิ้งไว้สามสิบนาทีแล้วก็ไปล้างพอล้างสระผมเสร็จเนี่ยก็จะใช้ตัว conditioner ซองดำเมื่อกี้นะคะมิงก็ไปสระมาแล้วนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมก็สีก็จะเป็นประมาณสีนี้เนาะ สีสวยนะแต่ว่าเห็นไหมทุกคนเห็นว่าสีดำเนี่ยคือเขาจะแบบว่าถ้าใครที่มีสีดำ ถ้าไปใช้สีเนี้ยเบอร์รี่มิงว่าเขาจะไม่ค่อยเห็นเนาะถ้าให้ดีอะสีผมพื้นแบบขาวๆแบบมิงอะก็จะได้สีประมาณประมาณเนี้ยพอมองๆแล้วก็จะคล้ายๆสีชานมไข่มุกถ้าแบบว่าให้สรุปนะคือเขาแบบว่าไม่มีสารเคมีใดๆเลยนะทุกคนแล้วก็แบบไม่แสบหนังศีรษะไม่มีกลิ่นฉุนแบบเนี้ยสะดวกสบายมากสามสิบนาทีแล้วก็มันไม่มีกลิ่นแล้วไม่มีสารเคมีแล้วตัวที่ conditioner ของเขาเนี่ยที่ซองดำเนาะคือแบบพอเราไปหมักสามนาทีอ่ะมันจะมีกลิ่นประมาณแบบเบอร์รี่กลิ่นหอมแบบเบอร์รี่มากเลยไม่มีกลิ่นเหม็นหรือฉุนเวียนหัวไม่มี เดี๋ยวก็มาเป่าผมให้แห้งก่อน อยู่ถ้าใครอยากแบบว่าได้สีประมาณนี้แบบมิงเป๊ะๆอย่างเงี้ยก็คือต้องทำเป็นสีสว่างก่อนแล้วก็ค่อยลงสีตัวนั้นเนาะทุกคนจะสังเกตว่าสีดำเนี่ยเห็นไหมไปถ้าทุกคนแบบสีดำสนิทเห็นไหมผมที่มิงขึ้นดำใหม่ๆอ่ะแล้วไม่ได้ฟอกเขาก็จะไม่ค่อยเห็นติดสีแบบนี้เลยถ้าเป็นสีสว่างแล้วมาฟอกเงี้ยสีจะติดได้ดีไปหมักผมมาเรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมผมก็ไม่เสียเลยจ้าแต่ว่าคือข้างหลังอะตอนแรกมิ้งทำเป็นแบบว่ามันเฟดเป็นสีเหมือนทองทองเนี่ยเห็นไหมพอลงไปแล้วเขาก็จะแบบเข้มขึ้นมาเป็นแบบนิดนึงเบอร์รี่เนาะพอฟอกมาก็แบบเออก็สวยดีนะ คือผมมิ้งอะครึ่งหนึ่งอะมันจะเป็นสี fade เป็นสีแบบขาวๆใช่ปะแล้วเวลา fade เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ two-tone เหมือนกันนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคนถ้าทุกคนสีผมสีดำอะมิ้งว่ามันจะกระเถิบแบบนิดเดียวเท่านั้นเองนะให้สีมันสว่างแบบประมาณนี้เลยก็ให้ลงแบบพื้นสีขาวไปเลยนะถ้าไม่อยากเป็นพื้นสีขาว drop ลงมาเป็นสีแบบเป็นฟอกก็ได้แล้วก็ลงเข้มกว่านี้นิดนึงนะก็ดูข้างกล่องได้นะเทียบสีจากข้างกล่องแล้วก็ ไม่ทำให้ผมเสีย แล้วอันเนี้ยมิ้งทำตอนกลางคืนแบบว่าไม่มีกลิ่นใดๆเลยนะทุกคนเพราะว่าปกติอะมิ้งจะได้กลิ่นสีผมแล้วว่าจะเวียนหัวมากๆยี่ห้อเนี้ยนะเป็นอของทางเกาหลีแล้วก็มีส่วนผสมของ oil ผมได้หลายยี่ห้อเนอะพยายามจะเลี่ยงๆจากสารเคมีพยายามเลือกแบบไร้สารเคมีแต่ผมมาก็จะมีของรุ่น ของเนกาโอะกับตัวเนี้ยที่แบบว่า soft แบบไม่มีกลิ่นเลยแล้วก็ ตัวที่มิ้งใช้ในคลิปนี้ก็จะเป็นกลิ่นแบบผลไม้แบบเบอร์รี่เนอะเวลาหมักผมอะ คือให้ผ่านเลยจ้า อันนี้แบบว่าในราคาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาท รับเพื่อนๆคนไหนที่ผมแบบเท่ามิ้งเนี่ยสามารถไปตำกันได้ โอเค ก็ถ้าคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้านล่างนี้ให้มิ้งกันด้วยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนลองไปทำยี่ห้อนี้มาแล้วถูกใจสีไหนหรืออย่างไร ลองมาเล่าให้ฟังใต้คลิปนี้กันบ้างสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย